สวัสดีจ้า ปรียาคนขยันจ้า มื้อนี้บ่จ้ามาทำบุญอยู่วัดพระเจ้าใหญ่ วังมัจฉายโสธรจ้า ไปไหว้พระเจ้าใหญ่แล้ว แล้วก็ออกมาทางนอกจ้า มาไหว้ปู่เวสสุวรรณจ้า เดี๋ยวไปบูชาดอกไม้ก่อนเนาะจ้า ตามกำลังศรัทธาของเฮาจ้า มาขอพร มาขอโชคขอลาภนำเพิ่น ขอโชคขอชัย แล้วก็ขอธูปพร้อมจ้า ธูปไปจุด จุดก็จะไปจุดบ้านพุ้นละจ้า แดด แดดจ้าตอนนี้ ด้วยแรงศรัทธามาคือเก่า คือเก่าจ้า แดดก็ซ่าง เคยได้โชคนำปู่อยู่เด้อจ้านี่ แดดคักจ้า แดด แดด แต่ว่าก็บ่ฮ้อนเด้จ้า ลมเย็นสบาย เพราะว่าเป็นวัด วัดใกล้น้ำเนาะจ้า ฟังแต่ชื่อเพิ่นโลดเนาะ วังมัจฉา ขอพรกับปู่ได้เด้อจ้า ขอให้มีความสุขความเจริญ ให้มีโชคมีชัย ไปมาปลอดภัยเด้อจ้า ทำการสิ่งใดก็ขอให้สมกับความมุ่งมั่นปรารถนา ปังๆ เฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อจ้า เหนือสิ่งอื่นใดก็คือสุขภาพเนาะจ้าเนาะ โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มีเด้อจ้า ร่างกายสุขภาพแข็งแรง มีแต่ความโชคดี เขาเจ้าก็มาแก้บนหลายเด้อจ้าอยู่นี่ ของแก้บนก็เต็มเลย เอาดอกไม้มาใส่แจกันให้ปู่จ้า ปู่เพิ่นมักดอกกุหลาบสีแดงเด้อจ้า คนขยันก็เคยมาแก้บนหลายเที่ยอยู่เด้อจ้า ได้โชคนำเพิ่น ก็บ่แม่นโชคใหญ่ดอกจ้า โชค แต่ว่าก็โชคคือเก่าจ้า ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ปังๆ เฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้า ก็จะมาจุดธูปจ้า จุดธูปจุดเทียน แต่ว่าอั่นธูปเสี่ยงโชคจะไปจุดอยู่บ้านจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณนะคะที่มารับชม